นั่งนั่งนั่งหรือนั่งเลยอ่ะหมอแม่นั่งเนี่ย
อ่าฮะ
เออ อ่ะ
แล้วทำไมต้องแม่อามา
ขออนุญาตนะครับ
เอา เขาก็จับที่ผจรดูลมปานอะไรต่ออะไรในตัวลื้อนะสิ นี่ศาสตร์นี้มันมีมาตั้งห้าพันกว่าปีแล้วนะหรือไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอทำไมลื้อโง่อย่างงี้วะ หวังว่าหลานที่ออกมาจะไม่โง่เหมือนแม่มันนะ
เอ้า
เอะ
อะไรเนี่ย
อะไรอะ
ไม่มีเด็กอ่ะ
เฮ้ยแล้วพูดอะไรไม่มีเด็กหมายความว่าไง
ก็ ว่าจับสัญญาณชีวิตของเด็กในท้องอีไม่ได้สิ เพราะว่าไม่มีเด็กในท้องอีอ่ะ
เฮ้ย
อามา เอาไอ้หมอบ้านี่มาทำไมพูดจาไม่เป็นสิริมงคลกับลูกในท้องหนูเลยนะกลับไปให้หมดเลยกลับไปเลย
เอ้ยเอ้ยแล้วอย่าทำอย่างนี้นะเอ้ย
อามา ออกไป
อะไรนะไล่หัวอีกแล้วนะ
คนยิ่งไม่แพ้ท้องอยู่เลย
อะไรนี่เหลือ
จะพาใครมาบ้านทำไมไม่บอกหนู
นี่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 ใครดูนะใครดูนะอย่าให้อัวรู้นะว่าลือโกหกนะไม่งั้นนะอัวเอาลือต้องเลิกต้องหย่ากับอาตีเล็กแน่นอนใครดู ไปไป
สุดท้ายที่เจอคือความเจ็บช้ำเท่าไร